สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ล่าสุดห้วยเชียงคำน้ำมาแล้วนะครับ ห้วยเชียงคำถือว่าเป็นลำน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตของพี่น้องหลายหมู่บ้านในเขตตำบลโนนราศีและตำบลข้างเคียงนะครับเขตอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ล่าสุดห้วยเชียงคำ น้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาชมล่าสุด เมื่อวันที่ 18 กันยายน นี้นะครับ มาอัปเดตวันนี้ นะครับน้ำก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอบอุ่นใจนะครับ ห้วยแห่งนี้ก็จะมีน้ำเพิ่มขึ้นทำให้พี่น้อง ได้พึ่งพาอาศัย นะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะได้อาศัยลำน้ำแห่งนี้นะครับ น้ำกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าจะพูดถึงว่าความจุความเต็มนั้นยังเหลืออีกเยอะนะครับ ยังเหลืออีกเยอะกว่าจะเต็ม โดยเฉพาะทางน้ำล้นนะครับยังอีกประมาณ เม็ดเศษๆนะครับ กว่าจะถึงทางน้ำล้นนะครับหรือว่า แม้แต่ คันที่เป็นแก้มลิงนะครับก็ยังน้ำก็ยังขึ้นไม่ถึงครับ นี่ครับถนน หลัง อ่างนะครับสันอ่าง นี่ครับ สะพานเบลลี่ สะพานเหล็ก ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ยังไม่ให้รถบรรทุก10 ล้อผ่านอยู่แล้วนะครับยังไม่ให้ นะครับดูน้ำก็ ทำให้อบอุ่นใจมากขึ้นนะครับเผื่อว่าหน้าแล้ง จะขาดน้ำนะกลัว เพราะฉะนั้นแล้ว จุให้ มากพอสมควรก่อนนะครับ ถ้าจะพูดถึงว่า ความจุ ก็ยังจุได้อีกเยอะนะครับ นี่ครับบริเวณ พื้นที่เก็บน้ำนะครับยังสามารถกักเก็บน้ำได้อีกนะครับ บริเวณแก้มลิง ตรงนี้นะครับถนน ที่ว่าเป็นคันกั้นส่วนหน้านะครับเป็นแก้มลิงนี่ก็ น้ำก็เหลือประมาณเม็ดเศษๆนะก็จะไหลผ่านได้นะครับ น้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูแล้วอบอุ่นใจ กลัวว่าหน้าร้อนหน้าแล้งกลัวน้ำจะขาดนะครับ ก็ บรรจุไว้ก่อน เนี่ยครับ ถนนแก้มลิงตัวนี้ก็ ยังเหลืออีกประมาณเม็ดเศษๆก็น้ำจะผ่านนะครับ นี่ครับ เหลืออีกประมาณเม็ดเศษนะครับ น้ำก็จะถึงสปินเวย์หรือว่าทางน้ำล้นนะครับ จะได้ตรวจสอบพิสูจน์ว่าทางน้ำล้นจะแข็งแกร่งไหมจะกัดเซาะไหมนะครับ ต้องรออีกทีหนึ่ง เนี่ยมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ในฐานะผู้ห่วงใยห่วงหาอาทร โดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับน้ำท่วมนะเวลานี้ฝนตกอย่างต่อเนื่อง ก็น่าเห็นใจพี่น้องที่ชาวภาคเหนือนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีจังหวัดน่านจังหวัดแพร่นะครับ มาล่าสุดก็จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แล้วก็จะผ่านมาที่ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนมมุกดาหารนะครับ แถว บริเวณ ฝั่งน้ำโขงนะครับ อันนี้ก็ห้วยเชียงคำนะครับ ก็ น้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ก็ฝนตกต่อเนื่องก็ เรียกว่าหน้าฝน กำลังจะเข้าสู่ปลายหน้าฝนแล้วนะครับ ฝนหนักๆก็คงจะมาอีกแน่นอน เนี่ยครับบริเวณ คันเหมือนแก้มลิงนะครับ ก็ยัง สูงอยู่นะครับ น้ำยังขึ้นไม่ถึง นะครับดูชัดๆนะครับ น้ำ ก็มากขึ้น แต่ก็ยังสามารถจุได้อีก นะครับ บริเวณ ใต้อ่างนะครับใต้อ่างก็ พืชพันธุ์ธัญญาหารข้าวกล้าพี่น้องก็ พอมีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าส่วนไกลออกไปก็เขียวงามนะครับ นี่คือ ตอนใกล้ๆกับ ใต้อ่างจริงๆนะครับ นี่ทางน้ำล้นก็จะ ไหลผ่านไปลงไปทางนี้นะครับ แต่ว่าน้ำล้นก็ยังไม่ได้ล้นนะครับ ก็ ยังไม่ถึง น้ำยังขึ้นไม่ถึงทางน้ำล้น เนี่ยครับล้นลงไปก็จะไหลไปตามคลองแห่งนี้นะที่ทำไว้เตรียมไว้นะครับ ก็ยังไม่ได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งของสปินเวย์หรือทางน้ำล้น นะครับ เตรียมการไว้เป็นอย่างดี แต่ไปเหยียบดูแล้ว คันตรงนี้ก็รวมๆอยู่นะครับ ก็คงจะใช้เวลานิดหนึ่งน้ำ ดินจึงจะแข็ง ดินจึงจะแน่นนะครับ ฝนตกมาก็ยังเป็นรอย น้ำเซาะอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ แข็งแกร่ง สะพานเบรี่ สะพานเหล็กนี่ก็แข็งแกร่งนะครับ นะครับทางน้ำล้นสปินเวย์นะครับ ยังไม่ได้ผ่านการพิสูจน์จากน้ำเลยนะครับ ต้องรออยู่สักระยะหนึ่งนะครับอาจจะมาไวๆนี่แหละครับ อาจจะได้ใช้ว่าน้ำล้นเป็นยังไงนะครับ เป็นทางน้ำล้นชั่วคราว ครับไม่ได้ทำถาวรตลอดไปนะครับทำชั่วคราว ตอนหน้าแล้งก็จะได้ดูอีกทีว่าจะ ทำที่ใหม่อย่างไรนะครับ ถนนสัน คันห้วย ยังแข็งแกร่งนะครับ แข็งแกร่งน้ำสูงมากขึ้นนี่อบอุ่นใจครับน้ำ สบายใจสำหรับพี่น้องที่ พึ่งพาอาศัยน้ำในการทำเกษตร โดยเฉพาะพี่น้องที่อาศัยคลองน้ำ ที่ส่งน้ำลงไปได้ทำไร่ทำนา ในหน้าแล้ง นะครับ เราก็มาชม ชัดๆบริเวณ รอบ อ่างเก็บน้ำนะครับ สะพานเบลลี่ยังใช้ได้ดีห้ามเฉพาะรถบรรทุก10 ล้อเท่านั้น ผ่านนะห้ามบรรทุก10 ล้อผ่านครับ น้ำกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฝนตกทุกวันในช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องทุกวัน นะครับ สรุปแล้วก็ยัง สามารถรับน้ำได้อีกเยอะนะครับ ยังสามารถรับน้ำได้อีกเยอะ พี่น้องไม่ต้องวิตกเกี่ยวว่าน้ำจะขาดจะล้นไปทับถมที่นาอีกเหมือนเดิมไหมครับก็คงจะไม่มีนะครับคาดว่าคงจะไม่มี เมื่อมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้น ทางมหาเก้าเล่าเรื่องก็จะนำมาเสนอให้พี่น้องรับชมอีกครั้งครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ